ครับมาปิดกล่องนะฮะ หน้ากาก โอ้ย เราเรียบร้อยไปแล้วเนาะ ไม่ได้อะไร เอส อาร์ ออกไปแล้ว เป็นไอ้อะไรนะ เลนโทราโอ้โห จะเป็นลม อันนี้ก็น่าจะเหลือ เอ อาร์ ใบหนึ่งมั้ง มาดูว่าเหลืออะไร มันออกไปกับหมดแล้วนี่ อ๋อ รีบปิดไป เดี๋ยวไม่มีแสงนำทางสเตลล่าอยู่อีกหนึ่ง แล้วก็คาดว่าชุดชุดชุดใหม่น่าจะออกสิบสามใช่ไหม เห็นเขาว่างั้น ด็อกโคเรอร์นะครับ เพลับพับ แลมพูลา โบรโรโรม การ์ดอาร์คิจิคิกิสึทำไมใบนี้ ไอชุดใหม่มันแพงนะ ตัวการ์ด อาร์ อาร์ ร้อยกว่าบาทได้ หลักร้อยอ่ะ งงอยู่ แล้วเรามีของชุดเนี้ยที่เป็น หรือว่า skill มันไม่เหมือนกัน ไม่รู้ โคลิงไม่เป็นที่ต้องการของตลาดรุ่นนี้คิจิคิกิสึโทซาคินโด ชาเดส เฮราครอส และแพนโดรา เพนโดรา ใส่แว่นหน่อยไหมเนี่ย เอาแว่นตายอ่านหนังสือมาแหละ น่าจะสะดวกในการอ่านการ์ด โอ้ มีการ์ดเอสนะครับ ฟูชิเดะ ลักกี้ คาทิชู สุกุริ การ์ดเอส เอซี สีชมพู พลังงานสืบทอดมาอีกใบแล้ว โอ้ย ไม่มีใครใช้อะดิ มีสามสี่ใบมั้ง พลังงานสืบทอดเนี่ย พลังงานไก่ทอด เอาวิบวับมาอีกใบ เอ๊ะ ทำไมอ๋อ น่าจะ อาร์ อาร์ เค ซี อาซึมาโอ โบลอน แซนเพน แซนเพนเนี่ย อาร์ อาร์ อยู่แล้ว อาร์ อาร์ โอกาปองหน้ากาก ฐานราก เหมือนจะซ้ำ หน้ากากสีทิวยังดีกว่า หน้ากากยักษ์ หน้ากากฐานราก ก็มี เอส อาร์ ด้วยฐานราก เอ้ย เอ อาร์ อีกใบ ใบสุดท้าย ปิปปีวีก้า แอมูโด เนโรบอน เอ อาร์ ฟึบ อ้าว อีกด็อกโคเลอร์ เหมือนจะซ้ำอีกแล้ว ใบที่สามแล้วมั้ง อย่างเยอะ คุ้นๆ ไอ้ทางไม้เนี่ย ไอ้ด็อกโคเลอร์ แบกซุง หมดแล้ว น่าจะขาวนะ แซน เนโรโมะ อิมานัส หน้ากากยักษ์ กอรินลันดา แกะแกะให้จบๆไปฮะ หมดละซิบาบา วารุฮี บารูบีด มิโลคาลอส โลบูชิน ไปไหลๆว่า ไปอย่างเงียบสงบกล่องนี้ ลูกซีโอ เคซี ลักกี้ เพโลลีม อิลูกาแมน อาโลมาไม่ใช่อิลูกาแมน ครูอิรุกะนารุโตะป่ะ เนี่ยขาวหมดแล้ว โบคุเล โดเทคโคสึอาซึมาโอ เซยุ สวอนน่า หมด น่าจะขาวอ่ะ ขาวเกลี้ยง ขาวหมด ซารุโนริ เพลอพับ โคโดล่า คามิชู แล้วก็ชุดจับแมลง เออจบไปได้การ์ดเอสนะครับ เอ อาร์ หนึ่งใบ อาร์ หนึ่งใบ อาร์ อาร์ หนึ่งใบ จบปิดกล่องครับ พรุ่งนี้เปิดใหม่